เคยมีคนคิดเหมือนที่ผมคิดไหมครับนะฮะ คลิปนี้ไม่มีใครถามอะไรมานะครับ นะปกติจะมี เอฟ ซี ถามมาก็ตอบคำถาม เอฟ ซี ไป คลิปนี้ผม คิดเองเออเองนะฮะคิดเองเออเองแล้วผมลองทำดูแล้วก็ ก็ได้ผลนะไม่ไม่ได้ผิดปกติอะไรนะครับ ทำยังไงนะครับทำอะไรนะครับก็คือไก่ นะครับไก่ที่เราเลี้ยงพร้อมออกชนแล้วเนี่ยเราจะพักมันอยู่ประมาณ นะเราจะพักมันอยู่ประมาณสามวันบางคนพักห้าวันบางคนพักสามวันนะครับผมพักสามวันพักสามวันก็หมายความว่า สามวันนั้นนะอาจจะมีแค่แบบอากาศแดดอ่อนๆนะครับผมเช้าแล้วก็ มานอนเลยนะครับ นะ แค่นั้นแหละครับหรืออากาศแดดอ่อนๆเช้านอนอากาศแดดอ่อนบ้างเช้าบ้างเย็นบ้างนะครับผม นะก็นอนนะมีใครสงสัยไหมว่า นวมครั้งล่าสุดก่อนจะพักเนี่ยก็คือ อ่าห้าวันก่อนอ่าประมาณว่าสมมติว่าเรานวมวันนี้อ่านวมเสร็จปั๊บอ่าเห็นแล้วว่ามันตีดีแล้วนะตีดีตีมัดตีนวมตีเป้าเตะเป้าก็คือมัดปากไก่นวมให้ตีสิบนาทีไก่นวมแย่เลยอ่าโอเคได้เรื่องแล้วดีแล้วนะครับผมก็ พักสามวันแล้วก็ อุ้มไป ตีได้เลยนะครับสำหรับใครที่ติดมัดจำไว้แล้ว แต่ นะครับผม ผมเคยมีประเด็นนะครับประเด็นที่ว่า เอาไปตีแล้วมันตีไม่เหมือนตอนเราตีกับไก่นวมมันมันคือมันก็ใช่แหละไก่เขาเป็นไก่ตีแต่ว่าเบอร์แข้งมัน ลดลงเยอะเลยนะครับผมมันตี เหมือนเคลียร์เนี่ยป๊อกแป๊กแลกแต่มันก็ ช้าๆนิดนึงอ่ะผมก็ว่ามันเป็นอะไร งงๆแปลกๆใจนะครับผม นี่มันเป็นอะไรนู่นนี่นั่นนะครับมัน มันเป็นอะไรมันป่วยหรือยังไงขี้ก็ถือว่าปกตินะนะครับผม นะครับผมสังเกตดูขี้ไก่นะครับ นะมันก็ต้องเหมือนกันในทุกวันนะครับในช่วงที่เราเลี้ยงสมบูรณ์เราคิดว่าในขี้สมบูรณ์มันจะเป็นแบบนี้ทุกวันทุกวันไม่ใช่วันออกชนจะเป็นอีกขี้แบบนึงนะครับกระเพาะนะครับ คำว่ากระเพาะย่อยไม่ย่อยเนี่ยก็ต้องสังเกตด้วยนะครับผมสิ่งสิ่งแรกที่เราจะต้องดูตอนเช้าคือดูกระเพาะไก่ย่อยข้าวหมดไหมถ้าย่อยข้าวไม่หมดเดี๋ยวแสดงว่าต้องเพิ่มยาบำรุงตัวไหนเข้าไปนะครับผมหรือว่าต้องให้ข้าวมากเกินไปหรือเปล่านะครับแต่ที่สำคัญนะฮะที่สำคัญ นะก็ อย่างที่ผมบอกว่า เอาไปตีแล้วมันตีไม่เหมือนฟอร์มเดิมที่ตีกันนะครับผม วันนั้นก็ ยกมาเสมอมาเกือบแพ้เขานะฮะก็ นะ บางคนก็บอกเอ้ยไก่แพ้มาเล่าให้ฟังด้วย มันก็มีแพ้มีเกือบแพ้มีแพ้บ้างมีชนะบ้างแหละครับพี่นะ นะครับมันก็ปนๆกันไปเนาะนะครับกำลังเรียนรู้อยู่ถ้าชนะทุกไฟก็คงขายนามาเล่นแล้วล่ะครับ นะฮะแซวๆกันเล่นเนาะนะครับ ผมก็เลยลองสูตรนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่า ผมคิดเอาเองเลยนะเนี่ยผมไม่รู้ว่ามี มีใครทำไหมนะฮะ ผมคิดเองเลยว่า อ่า เลี้ยงตัวใหม่แล้วตัวใหม่แล้ว ตัวใหม่ พักสามวันพักสี่วันอ่ะพักสามวันถึงสี่วันเหมือนเดิมนะครับพักลักษณะเดิม นะฮะเตะนวมก่อนพักก็อย่างดีเลยนะครับอย่างดีแบบเดิมนะครับอย่างดีเหมือนทุกครั้งที่เห็นตีการพัฒนาการ ยืนดีนะครับผมไม่ล้มเบอร์แข้งดีอ่ะ เหมือนเดิมปกติ ทีนี้ก่อนวันไปชนเนี่ยก่อนวันไปชนคือตอนเช้าของไก่ของวันที่เราจะอุ้มไก่ไปตีเนี่ย ผมเตะดูกับไก่นวม เตะดูไก่นวมมัดปากไก่นวมไว้มัดนวมหน้าหนาไว้ นะครับผม ผมก็ปล่อยมันเตะนะฮะ ก็ประมาณสัก หนึ่งนาทีนี่มั้งหนึ่งนาทีหรือสองนาทีเนี่ย บึ๊บบึ๊บบึ๊บก็หนึ่งนาทีประมาณหนึ่งนาทีมันไม่นานผมดูมันอาจจะไม่ถึงหนึ่งนาทีด้วยซ้ำไป ไม่ถึงหนึ่งนาทีหรอกนะครับผมแล้วก็ไก่นวมตัวนั้นก็ก็คือไก่นวมจริงๆอ่ะเหมือนไก่หุ่นเลยอ่ะประมาณนั้นนะครับ ไม่ค่อยได้สวนหรอกนะครับก็ อาจจะคึงคึงโคโคเราไว้ก็เกาะบึ้มเกาะบึ้มเกาะบึ้ม บึ้มบึ้มบึ้มประมาณสัก ไม่ถึงนาทีสามสิบวิ นะครับผมบึ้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 มสามสิบวิ มา พอก็ใส่ก็ใส่ไอ้ กล่องนะครับก็ไปตี นะฮะ นะก็ไปตีก็ ก็ตีอย่างที่เราตีตอนเช้าก็ไม่มีอะไรนะฮะก็ ผมก็งงว่าเออทำแบบนี้ก็ดีก็ได้ดีด้วยนะเพราะว่าไก่มันข้ามวันมาแล้วเนี่ยมันอาจจะ ป่วยในหรืออาจจะอะไรก็ได้ถ้ามันเป็นปุ๊บถ้ามันตีแล้วปุ๊บมันไม่เหมือนกับนวมล่าสุดเนี่ยแข้งมันปล็อกเป๊กเล็กเหมือนตัวที่ผมเอาไปตีมา ไฟล่าสุดเนี่ยผมก็ไม่เอาไปตีนะครับผม นะฮะก็มันก็ป่วยนะนะอ่าตีไม่เหมือนเดิมมันป่วย อะไรก็ว่าไปนะครับผมก็ไม่ต้องเอาไปตีนะครับผม นะ ก็ไม่ต้องอุ้มไปสนามก็เอาตัวใหม่ไปหรือตัวไหนไปก็ว่ากันไปนะครับผม ลองดูครับผมว่ามันได้เรื่องอยู่นะนะครับผมลองลองทดสอบทดลองดูนะฮะ นะเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยนะครับ นะผมลองทำดูแล้วนะครับ หลายตัวด้วยนะครับบ่อยด้วยนะครับ ก็ถือว่ามั่นใจนะมั่นใจในการออกไปอ่ะเนี่ยหลายคนก็จะบอกว่าเฮ้ยมันจะเก็บตัวไหมมันจะ อ่านู่นนี่มันไหม แต่ยีสนามมันเจ็บกว่านี้ครับนะฮะ เราไปสนามอ่ะนะมันก็อยู่มันก็อยู่ที่ว่าเราไปไกลหรือใกล้ด้วยนะบางทีถ้าเราไปไกลถ้าเราเตะไป หรือว่าเราเตะถ้าเราเดินทางมันก็จะแบบนึงว่า ไก่ที่ตีแพงๆตีข้ามวันอย่างเงี้ยเปรียบที่ปั๊มปตทแล้วเวลานั้นก็ตีข้ามวันอ่าแสดงว่าถ้าตีข้ามวันก็เตะตอนเช้าคงไม่ทันนะครับ นะครับอย่างนั้นก็อีกอารมณ์หนึ่งนะครับแต่ผมพูดถึงในทำนองแบบว่า ไม่ได้ไฟใหญ่โตอะไรมากหรอกไฟเงินพันเงินหมื่นนี่แหละนะครับส่วนมาก นะครับ คนเขาเอาไปตีกันบ่อยก็ไฟแบบนี้แหละนะครับ ลองปันเล่นๆกันทดสอบดูได้ครับนะฮะไม่เสียหายอะไรหรอกนะฮะผมลองดูแล้วเออตีอย่างนี้สิอ่ะเอาไปปุ๊บไปเปรียบปุ๊บปั๊บปุ๊บเดโคตีเลยบึ้ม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 อ่าชนะนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับเราสู่กันฟังเนาะนะครับ